โนดลังข้าวกับโนดลังข้าวกับโนดลังข้าว กับโนดลังข้าวกับโนดลังข้าวแดงเป็นรองนะครับแดงจากสงขลาเป็นรองกับเป็นรอง วัวตีที่พาจะพลาดหรือไม่นะครับควายแดงกับ ควายสุดท้ายจะนะลังซาดปากเขียวเมื่อปี5แล้วก็หยุดไปกับหยุดไปนาน
ควายได้พบกันจากที่แม่เอ้ย
คู่ประวัติศาสตร์นัดประวัติศาสตร์ของวัวรุ่นเล็กประเทศไทยนะครับ
เอาละครับตอนนี้
ชนกัน4 ล้านบาทครับชนกัน4 ล้านบาท
เดียวอยู่ในเส้นเก้า
ว่าแข่งกับแข่งกับดีดีกับแข่งนะครับเรามาแล้วว่า
เส้นเก้า
ใครจะอยู่ใครจะไปไอ้ข้าวก็แข่งกับไม่เคยแพ้ใคร แดงก็ไม่เคยแพ้ใครนะครับชนะลังซาดป้าเขียว กับควายดำชนะลายจัดเจนชนะไอ้วัวแดงจาก บ่อรอมาครับ หนาวัวดีๆเพ่ครับ เรามาแล้วว่าครั้งนี้ครับเบอร์หนึ่งพัทลุงกับเบอร์หนึ่งสงขลา ว่ากันไว้โนดลังข้าวตัวนี้นะครับเป็นผีเป็นนองกับไปโต้กับเป็นลูกไอ้ลังซาดใต้รุงแล้วเป็นลังซาดก็ไอ้ลังซาดจอมโหดครับ ก็เรามาแลกกันครับ ผ่านได้หรือไม่ได้ถ้าครูมีคำตอบนะครับผ่านแล้ว1 นาทีในสนามผ่านแล้ว1 นาทีจนกันสี่ลานกับสี่ลานกับซ่องมึงครับ แดงหรือดำดำหรือแดงต้องบูดตั้งคูกับวางมาที่ตั้งคูกับ ไปเอากับไปเอาควายดำจนท้องวัวนะครับ ควายแดงไม่ได้จนเลยครับชนะพีอาแล้วก็ยุดไปกับยุดไปปีนึงเต็มเต็ม บอกขึ้นปี57กับนี้ครับเดือนมีนากันได้ชนครับ จนควายสุดท้ายเมื่อเดือนตุลานะครับเดือนตุลาปีอานะครับควายแดง นี่ แม็กโก้นี่ก็ว่ามันเคยแพ้มาทุกคนนะครับทำไมยุคแรกๆแล้ว นี่ใกล้อยู่ใกล้ไปใกล้อยู่ใกล้ไปต่างควายต่างแกง นี่ลูกแบบนี้ครับ สถานสะเทือนนี่แล้วก็ควายแดงได้ครับแบบนี้ครับ ลูกวันนี้นะครับลูกวันนี้ลูกแกงลูกดีของควายแดงครับ นี่ ไอ้ดำวิ่งไปล้างแต่มันปลื้อ ต่างควายต่างกันสั่งสมประสบการณ์มาเยอะทีเดียวครับ ควายที่มาของควายแดงจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ส่วนไอ้ควายดำนี่ก็ไล่วัวเลยครับ เป็นผีเป็นน้องไอ้โต้นะครับ พอเดียวไม่เดียวเลยครับ นี่ดอนครับดอนไอ้แดงดอนเหลือเกิน ไอ้แดงแทง แทงไอ้ดำกระโตมา ดำปัตตาลุงแดงสงขลาครับ
ไม่ใช่ธรรมดาครับ ไม่ใช่ธรรมดาครับอย่างนี้ โอ้ยแต่ละคนบอก ธรรมดาที่ไหนครับ
แดงเป็นต่อแล้วครับตอนนี้แดงเป็นต่อแล้วครับ ผมมันแทงในลำใจ
ผลประกอบการนี่จะไปออกอยู่ฝั่งไหนครับระหว่าง
ผ่านแล้ว6 นาทีผ่านแล้ว6 นาทีผ่านแล้ว6 นาที
8 ล้าน
แดงค่อนข้างจะแทงได้อย่างดุดันนะครับ
สงขลาหรือว่าจะอยู่ที่จังหวัดพัทลุงครับ8 ล้าน 2นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ8 ล้าน 2
แดงดันไป พาไป ดำก็เป็นร่องแล้วนะครับ
นี่แหละครับโอ้ยฟังเสียงแฟนๆที่เข้ามาเชียร์ครับ ฟังเสียงแฟนๆที่เข้ามาเชียร์ในตอนนี้ครับ
ไอ้แดงพาไป ผ่านแล้ว7 นาทีผ่านแล้ว7 นาที อย่างเมื่อแดงเมื่อดำกันอยู่อีกครับ
ต่างคนต่างหาจังหวะแล้วครับ
ใครไปล้างใครไปหน้าใครไปล้างไปนะ
นี้อุ้ย ไปหลังแต่ยังโต้ครับ
นี่ดำแดงแดงดำอยู่
ไปหลังแต่ยังโต้
วัดเซี่ยวตื่นเต้นนะครับคนนี้กูเองความวัดเซี่ยวตื่นเต้นประจนกันไล่ลาน
ผู้ที่บอกว่าเป็น
ค่าตัวแพงนะครับ
วันนี้ก็ว่าได้ครับ
ควายลาน100,000 บาทกับค่าใช้จ่ายสูงกับกูนี้
เงินล้านนะครับ
ไอ้แดงพยายามใจประโยชน์ครับไป ผ่อนไว้ผ่อน นี่
อุ้ยแดงโต้
ไอ้แดงใจประโยชน์ดอกนั้นวัดเสี้ยวกับวัดเสี้ยว
ต้องเดินกลับไปพร้อมกับพี่เลี้ยงครับ
แดงหรือดำดำหรือแดงครับแลกกันนายหายวันนี้ ไอ้แดงมัดไป
บอกว่ามาชนกันที่สนามนี้นี่สนามที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ วางก็ถึงขอบรั้วครับ
กระดูกไฟชนทั้งคู่พอๆกันนะครับ ความแข็งแกร่งครับอยู่ที่การฝึกการซ้อมแล้วครับเดี๋ยวนี้ผสมกับดวงอีกต่างหาก ไอ้แดงพาไป ดำไปลังแต่มีดัก นี่
ดอกนี้ก็ไปครับ
<laughs> ขับผ่านแล้ว14 นาทีครับ14 นาที แดงขยันออกอาวุธนะครับปลายยอดค่อนข้างจะแม่นยำชัดเจนนะครับ นี่ ไอ้แดงดันมา ดันมา ไอ้แดงขยันใจปลายยอด ควายดำเองก็ทำได้ไม่ถนัดนะครับ นี่ ราคาไปที่บกไล่ไปที่บกราคาไล่ไปที่บก
จะวายครับ คู่นี้นี่คนที่เป็นโรคหัวใจนี่ห้ามชมเด็ดขาดครับ
ราคาไล่ไปที่บก ที่มามีต่อครับที่มาเรียกร้อง ที่มามีต่อมีร้องครับ ที่มามีต่อมีร้องครับที่มามีต่อมีร้อง
อาจารย์ ชั้นสองนี่แหม่ความรักความสงสารนี่ออกไปตามดัชนีนะครับ
นี่ไอ้แดงนั้นนะ ราคาไล่ไป1,400ไอ้ ดำไอ้ลัง16เรียกต่อครับ16เรียกต่อ นี่ วัดเสี้ยวกับวัดเสี้ยว แดงบ้าไป นี่ไอ้แดงมัดไปเลย มัดไปเลย19 นาที19 นาทีผ่านแล้ว นี่ ภายใน20 นาทีภายใน20 นาที เหนียวนึบตังหูครับ แต่ว่าแดงค่อนข้างจะได้เปรียบตลอดเวลาครับ นี่ ไอ้ดำก็มีโตก็มีโต ยังไม่มีครับยังไม่มีวัตถุที่ไอ้แดงแดงครับ ไอ้ข้าวก็โตไอ้ดำโตไม่ใช่ข้าวไอ้ดำโต ไอ้ลังข้าวไอ้ลังข้าวนี่แดงเดินบีแดงได้ตังไอ้ดำโตไป ไอ้ดำได้มั้งแล้ว พวกเรียกร้องเลยครับ ดำร้อนดอกนี้ครับเรียกร้องเลยครับดำเป็นร่องนะครับเป็นต่อก้อนว่างแล้วก็เป็นร่องรถครับ นี่ไอ้ดำมีประโยชน์ไอ้ดำมีประโยชน์ โตนักนักแน่นๆครับ
ปลายเขาดอกนี้นี่โดนเต็มๆครับ
มันต้อง มีตัวในตีหนึ่งตัวในตีร่องดำต่อเลยดำต่อเลยแล้วครับตอนนี้ครับ สมศักดิ์ศรีกูไล่ลานบาครับกูนี้ ไอ้แดง ไอ้แดงผมกลับไส้กันแดงผมกลับไส้นี่ ไอ้ครับผม เอ้ นกกับนก ดำผมกลับไว้ครับ จนกันนกกับกูนี้จนกันนก มาเลย26 นาทีกว่าแล้วครับ26 นาทีกว่า เอาเริ่มต้นกันไหม ต่างควายต่างสู้ต่างควายต่างไม่ทอดใจกันอยู่เลยครับ นี่ ไอ้แดงมาแล้วไปลังไปลังไปนะ
กระจายเลยครับ ดูครับนี่คือความสะใจที่เรามอบให้แฟนๆนะครับ ให้ดูเข้าครับ ให้ดูแดงสดเข้าครับ
นี่ ไอ้แดงก็ไปตุ้มเยอะๆมา
แฟนๆ
นี่
ฟังเสียงเชียร์เอาเองนะครับ
นี่ไอ้แดงมีประโยชน์แมนๆ ไอ้แดงมีประโยชน์แมนๆ นี่ ไอ้แดงมีประโยชน์
ครับตอนนี้ บนสนามบนล็อกบนอัฒจันทร์นี่เฮียเจ๋งชี้แดงเฮียแสงชี้ดำกันแล้วครับ
ไอ้แดงกับตั้งน้องตาโตตอบ นี่ ไปลังไปลังไปนะมานะไปลัง นี่ปลายยอดไอ้แดงครับไปลัง ไอ้แดงมีไปลังเหมือนกันไอ้ลำรัก ลำรัก นี่ ราคาอยู่ที่เสมอดำกันนาทีนี้อยู่ที่เสมอดำผ่านแล้ว34 นาที34 35 นาทีผ่านแล้ว35 นาทีเอา ต่างควายต่างนี่เล่นกันเจ็บๆด้วยกันครับตัวนี้ต่างควายต่างมีอาวุธเด็ด ปลายยอดก็มี สมศักดิ์ศรีกับวัวไล่ลานแล้ววัวไม่เคยแพ้ครับ จากข้าวจากออก นี่เข้าไปไหม ไอ้แดงยังเข้าไป ต้องเข้าใจว่าไอ้แดงมันก็เดินออกอยู่มันนี่ทุกที่นะครับเวลามันนี่นาน เดี๋ยวนี้จะเดินออกไปพอหรือเดินออกไปทำ ไก่ต้อยไก่กันไก่ต้อยไก่มันต้อยมงการให้มันนี่ก็ควายแดงครับ ไอ้แดงไปล้างไอ้ข้าวบุกไป ไอ้แดงครับไป นี่ ไอ้แดงบีเข้าไปไอ้แดงบีเข้าไป นี่บ้าไปบ้าไป ที่จะมานาที นี่แดงไปลังแดงต่อแล้วตอนนี้แดงต่อที่8แล้วตอนนี้แดงต่อที่8แดงกลับเป็นต่ออีกครั้ง แดงต่อเป็นครั้งที่3แล้วนะครับ โยกเยกันไปโยกเยกันมาไอ้ดำก็ไปลัง ไอ้แดงก็โยกอยู่บนนี้ เรียกร้องเรียกร้อง นี่ไอ้ดำยังวัดเน้นๆครับ เกียรติร่องมาซี่มีร่องครับซี่มีร่อง นี่ ไอ้ดำก็ทำใจเดินนี้ เสียงเบอร์ดำเบอร์ดำ ว่าดำกี่มาแล้ว
ของหนักมาแล้วครับ
58 นาทีเมื่อกี้ว่ายดำมากับ58 นาทีแต่แดงเองกับมือก็ นี่กับอาการอย่างเห็น วันนี้แดงเดินนี่ แดงเดินนี่ดำก็เดินไปอีกทางหนึ่งนี่ นี่สมศักดิ์ศรีว่าเอินลานครับ ต่างไว้ต่างเดินกันมุมตัวเองกัน
เอาเลยครับแม่
นี
ต่างคนต่างแยกแล้วครับ
่
ต่างคนต่างแยกแล้วเดินมาที่โต๊ะผู้บรรยายแล้วครับ
เอาดีไว้ก็เอาดีไว้
โอ้ยเหนื่อยจริงๆครับ
60 นาทีพอดีก็60 นาทีพอดีนี่
เหนื่อยจริงๆครับงานนี้ครับ
ไว้อุทธรณ์รอบหลังนี้ไว้เบอร์กันก่อน
โอ้ย วันนี้เป็นหนังม้วนยาวแล้วครับหนังชีวิต
ดำก็ไม่ก้าวดำก็ไม่ก้าวแดงก็เกียนไม่ได้
คนต่างไปหามุมของตัวเองแล้วครับ
นี่ ดำไม่ก้าวแดงก็รือไม้ครับ ใครจะชี้มุมก่อนใครขนาดนี้ใครชี้มุมก็เสียไม้เดียวทันที
เอาละครับ กลับมาแล้วครับทำได้แดงค้ำอยู่ครับ ต่างคนต่างไปแล้วฮะ
จังหวะนี้นี่ ไปยุ่งไม้ไปนั้นครับ
แดงมีดิ้นครับ
นี่ นี่ได้ไม้เดียวครับดำได้ไม้เดียว ดำได้ไม้เดียวดำได้ไม้เดียว นาทีเดียว62นาทีเดียว62ในขณะดำก็ชี้เหมือนกัน
ดูครับ
ไม่เอาครับชี้มุมชี้มุมนี่
ประตูอยู่ทาง
นี่นี่ นี่ไปแล้วนาแล้ว63 นาทีกับ63 นาที1 ชั่วโมง 3 นาที1 ชั่วโมง 3 นาที
ครับคือชัยชนะหรือว่าโฉมหน้าของ
ฝ่ายโน้ตชนะกับ63 นาที63 นาที
20,000 บาทยังอยู่ที่จังหวัดพัทลุงครับ
กับตัวโบ 3 นาทีกับไหวได้เจ๊งกันแต่เจ้ากูดื้อ
โนดหลังขาวโชคนำชัยครับ ของในฟาร์มจังหวัดพัทลุง
จะบอก 3 นาทีจะบอก3 นาที
เที่ยวไหวไกลกว่านี้กับพี่น้องครับ
เททองมาอยู่ที่ตัวนี้แหละครับ
มันเล่นกันเล่นโกก็แต่ว่า